สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้าตู้จิ๋ว 14 นิ้วกว่าๆของผมนะครับผม วันนี้ก็จะมาทำใน EP ปลามารู้จักกับปลาสวยงามกันเถอะนะครับผม วันนี้เราจะมาแวะมาหาตู้นี้ผมจะเป็นตู้ที่ผมจะไม่อธิบายนะครับ ตู้นี้ผมจะเลี้ยงแต่พวกปลาดูดนะครับ หรือว่าเป็นพวกปลาซักเกอร์ พานาเมนต์ ผีเสื้อเวียดนามอะไรนี้ครับ แต่ตอนนี้ผมมีแผนว่าจะเลี้ยงแค่ปลาดูดเท่านั้นนะครับ ก็ในตู้นี้ผมก็จะมีอธิบายแต่ละตัวเราก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำปลาตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ให้ทายว่าปลาตัวอะไร เชื่อตัวนี้หรือเปล่า หรือว่าตัวนี้ หรือว่าตัวนี้นะครับ <laughs> ผมก็จะมาแนะนำปลาตัวนี้นะครับผม หรือจะมีชื่อเรียกว่าเจ้าปลาซักเกอร์แคะก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นปลา เพราะว่าปลาสายพันธุ์ซักเกอร์นั้นมีเยอะมาก เขาก็เลยเรียกเป็น E number กันนะครับ ก็เจ้าปลาตัวนี้ก็จะกลายเป็นปลาซักเกอร์แคะ L144 นะครับผม งั้นเรามารู้จักกันเลยนะครับ โอ้ย นี่มีหลบตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหม เจ้าตัวนี้ เจ้า L144 นั้นมีหลายสีมากเลยนะครับ มีทั้งสี super red หรือว่าเป็นแบบออกแนวแดงๆ ส้มๆเลยนะครับ แล้วก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น <laughs> นี่ผมมาเป็นตัวแบบเจ เพราะว่ามันอยู่หน้าตู้เลย ตัวโชว์ดีมาก ทำงานได้ดี ก็เจ้าตัวนี้ก็จะกลายเป็น super red นะครับ แต่มันเป็นลูกคัดแบบลูกแบบไม่ได้เด่นสีส้มจ๋านะครับ เพราะจริงแล้วมันจะเป็นออกส้มแดงๆเลย แต่ตัวเนี้ยผมขอซื้อเข้ามาเพราะว่าราคามันถูก ผมจะมากินตะไคร่ในตู้กุ้งนะครับ แต่ผมย้ายมาตู้นี้เลย มันก็จะออกแนวสีเป็นพีชพีชหน่อยนะครับ แล้วเรามาดู L144 แบบลาย 24K กันนะครับ นี่เห็นไหม มันแอบอะ นี่คือเจ้า L144 24K นะครับ หรือว่าเป็นอารมณ์ว่าแบบลายสีทองอย่างเงี้ยนะครับ นี่มันจะมีตัวนี้ เจ้าตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เจ้า L144 ก็จะมีหลายชื่อเรียก แล้วก็มีลักษณะเด่นๆของเจ้า L144 ก็ดูได้ที่ตาด้วยนะครับ นี่ตาเขา ถ้าเราสังเกตดีๆ ตาเขาจะเป็นสีออกแนวดำๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับ เขาก็จะเรียกว่า L144 Blue Eye อย่างนี้ครับ แล้วก็อย่างเช่นนี่เจ้า 24K ผมเป็น ถ้าเราสังเกตแล้วตาจะเป็นสีแดงนะครับ เขาจะพูดว่า Sucker L144 Red Eye นี่ครับ ก็ประมาณนี้ Red Eye Blue Eye ก็ที่จริงแล้วเขาก็เหมือนกันแหละครับ แต่แค่ว่าเป็นลักษณะเด่นเขาเฉย นี่ก็จะเป็น Red Eye แล้วก็อีกตัวหนึ่งหายไปไหนแล้วผมหาก่อน นี่เกาะอยู่ตรงนี้ครับ มาดูกันว่าเขาเป็นตาสีอะไรกัน มันแอบอะ <laughs> เดี๋ยวไปฝั่งหนึ่งนะ โอเคครับ เข้ามาพอดีเลย เอาบัง อ๋อนี่นี่ นี่นะครับ จ้าหนึ่งเอ้ย ไม่โฟกัส เดี๋ยวผมย้ายฝั่งนู้นเดี๋ยว อ่ะ มาอีกแล้ว นี่ครับ นี่ก็จะ อ๋อ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น Red Eye เหมือนกันนะครับ ก็คือ Red Eye ทั้งคู่เลย นี่ ตัวนี้ก็ Red Eye เหมือนกัน แล้วก็เจ้า L144 สามารถดูเพศยังไงนะหรอ ก็คือถ้าเป็น L144 ตัวเล็กขนาดเนี้ย ประมาณได้สักนิ้วหนึ่งนะครับ ก็เราก็ดูแทบไม่ออกเลยนะครับว่ามันแยะมันเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนะครับ แต่ถ้าเมื่อโตมาแล้วได้สักหลายๆเดือนเนี้ย ตัวประมาณสัก 2-3 นิ้วเนี้ย เราสามารถสังเกตได้นะครับ ตัวเมียจะมีหัวที่กลมโต หางที่เรียวกว่าตัวผู้นะครับ หางหลังเรียวตัวผู้ แล้วก็จะไม่มีหนวดนะครับ แล้วท้องเขาค่อนข้างใหญ่เลยนะ สมมติถ้ามีไข่เก็บในท้องพร้อมผสมพันธุ์เงี้ย จะเห็นไหม นี่ ก็เห็นประมาณนี้ก่อนนะครับ นี่ท้องเขาจะค่อนข้างใหญ่เลย ถ้าเขามีไข่นะครับ จะใหญ่กว่านี้ บวมๆเหมือนว่าแบบมันท้องอืดเลยนะครับ แต่จริงแล้วมีไข่อยู่ข้างใน แล้วก็ตัวผู้นะครับ ตัวผู้ก็จะมีลักษณะเด่นๆเลยก็คือ มีหนวด นี่ครับ มีหนวดเหมือนผู้ชายเลย ก็จะสังเกตง่ายมาก แต่จะมีหนวดเฉพาะตอนโตนะครับ ถ้าเป็นตอนเล็กๆเหมือนที่ผมถ่ายทีนิ้วหนึ่งเนี่ย มันยังไม่มีหนวดนะครับ มันยังไม่หนุ่มพอ มันยังเป็นเด็กน้อยอยู่ แต่ถ้าโตเมื่อไหร่เขาก็จะมีหนวดโชว์มาเลยนะครับผม หนวดมันก็จะยาวได้กว่านี้อีก แต่ตอนนี้ก็เหมือนว่าแบบเป็นอายุประมาณ 20 <laughs> ตัวเมียนี่ตัวใหญ่กว่าตัวผู้เยอะเลย แล้วพอเขาผสมพันธุ์กันนะครับ นี่ผมมีรูปมาโชว์ด้วย อันนี้ผมพอดีผมซื้อตัวผู้มาได้อาทิตย์หนึ่ง มันก็คลอดมาเลยนะครับ ตอนที่คลอดอะผมนับฟองได้ประมาณ 20 ฟองนะ แต่มันรอดเหลือ 6 ตัว เพราะว่าผมไม่ได้แยกไข่ออกมาใส่ในที่พักนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่ามันแยกได้หรือเปล่านะ แต่ผมว่ามันน่าจะแยกได้นะ พอผมไม่ได้แยกปุ๊บ พวกปลาสอดหรือว่าปลาซิลกาแล็กซี่อย่างเงี้ย มันเข้ามากินพวกเจ้าตัวจิ๋ว มันจะจิ๋วนี่นะครับ ที่จริงแล้ว มันจะมีถุงไข่แดงด้วย มันทำเป็นตัวล่อปลาชั้นดีเลย ก็เลยเหลือรอดแค่ 6 ตัวใน 20 ตัว เพราะผมไม่รู้ด้วย ไม่เป็นไรครับ เหลือรอด 6 ตัวก็ถือว่าโอเคแล้วนะ โอเคครับ งั้นผมจะมาอธิบายต่อครับ ไอ้เจ้าตัวจิ๋วเนี่ย มันก็อยู่ได้กับผมสักอาทิตย์กว่าๆแล้วนะ อาทิตย์กับ 2 วันนะครับผม ถุงแดงไข่แดงเขาหายหมดแล้ว ผมก็เลย สามารถให้อาหารเม็ดเขาได้นะครับ อาหารเม็ดที่ผมใช้ก็เป็นซองนี้นะครับ เขาก็จะกินได้นะครับ แล้วพรุ่งนี้เช้ามาก็จะหมดแล้วอันนี้ เราก็ต้องรีบให้นะครับ เพราะว่าถุงไข่แดงเขาอยู่ได้ประมาณสัก 5 วันเองนะครับผม 5-6 วัน สังเกตว่าถุงไข่แดงหมดเมื่อไหร่เราก็ สมควรที่จะหย่อนอาหารเม็ดไปให้แล้วนะครับ โอเค งั้นเรามา อธิบายลักษณะเจ้า L144 เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะ พวกเกล็ดอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนเกาะเลยนะครับ เกล็ดจะแข็งมาก แล้วก็เหมือนเกาะในการที่จะป้องกันศัตรูเลยนะครับผม แล้วครีบเนี้ย มันเป็นครีบของ L144 หางสั้นนะครับ นะถ้าผมยกตัวอย่างนะ ตัวนี้นะ นี่ไม่ใช่ L144 นะครับ นี่คือเจ้าเมดูซ่า เนี่ยเขาจะเป็นหางยาว แต่พันธุ์หางสั้นเขามีนะ โดยกับกันเจ้า L144 ก็จะมีหางยาวเหมือนกัน โดยเขาจะเรียกว่า L144 Long Fin อย่างนี้ครับ พวกราคาอะไรเงี้ย ก็จะแตกต่างกัน แต่เอาจริงๆ ก็แล้วแต่คนชอบครับ ว่าคุณชอบหางยาวหรือหางสั้น แต่ในส่วนตัวผมชอบหางสั้นมากกว่า แต่บางพันธุ์ผมก็ชอบหางยาวนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม แล้ว เจ้า L144 มีประโยชน์อะไรต่อตู้ปลาเราบ้าง อ่ะ เฮ้ย ผมลืมบอกนะ อีกเรื่องหนึ่งคือเจ้าปลา L144 อ่ะ มีสัญชาติมาจากปารากวัยนะครับ อันนี้ผมจำไว้ ผมไม่ได้มาพูดเลย โอเค พูดซะหน่อย มาจากปารากวัยนะครับ แล้วเขาก็ มีอัตราการโตที่ค่อนข้าง ไม่ได้ช้าและไม่ได้เร็ว มันอยู่ค่อนข้างปานกลางนะครับ แล้วก็ การเลี้ยงดูนั้นค่อนข้างที่จะง่าย เลี้ยงกับตู้ กุ้งแคะได้ ตู้ไม้น้ำได้ แต่ ตู้ไม้น้ำได้นี่ แต่เขาผมจะบอกไว้ก่อนนะว่าปลาซักเกอร์เนี่ยเขาค่อนข้างชอบน้ำ ที่จะ กลางๆไปร้อนมากกว่านะครับ ก็คือเขาจะอยู่ประมาณสัก 26 ถึง 30 ถึง 31 ได้นะครับผม นี่ขนาดผมใช้ประหลอดนะครับ ให้ดูประหลอดกัน ก็ขึ้นไป 31 เกือบ 32 เลยนะ 31.5 เงี้ย วันที่ร้อนมากวันนี้กรุงเทพร้อนมาก ก็ยังอยู่ได้นะครับ ก็ยัง happy นะ ผมเห็นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาค่อนข้างที่จะอยู่น้ำอุ่นได้เลยนะ เลี้ยงง่ายมาก ผมแนะนำเลย แต่เขาค่อนข้างที่จะชอบ ตู้น้ำไม้น้ำที่เป็นออกซิเจน ซึ่งมันกลับกันกับตู้ เอ้ย เขาชอบตู้ปลาที่มีออกซิเจนสูง แต่มันค่อนข้างกลับกันกับ ตู้ไม้น้ำนะครับ ที่ว่าเราต้องใช้คาร์บอนด้วย เขาก็จะอยู่ลำบากกว่า แต่ก็อยู่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้นะ อยู่ได้เลยแหละ ถือว่าผมว่าอยู่สบายเลยแหละ แต่ถ้า ระบบนิเวศหรือว่าระบบตู้ที่ดีกว่าในการเลี้ยงคือตู้ที่ มีออกซิเจนสูงนะครับผม แล้วเจ้าปลาซักเกอร์ 144 นั้น มีประโยชน์ยังไงบ้างล่ะกับตู้ปลาเรา ก็หนึ่งเลยนะครับ เขาเป็นปลาที่ปากสามารถดูดได้ ปากเขาค่อนข้างใหญ่ แล้วเขาเป็นตัวที่เรารู้กันเลยคือปลาซักเกอร์นั้นเป็นปลาดูดกระจกเนี่ยครับ ก็คือเนี่ยผมเปิดไฟ 24 ชั่วโมงเลยนะ ก็คือไม่มีปิดเลย ปิดแค่แบบแป๊บเดียวจริงๆ แต่ค่อนข้างจะเปิด 24 ชั่วโมงมากกว่า ก็จะไม่มีตะไคร่เลยที่ตู้ ผมบอกได้เลยนะครับว่าตะไคร่น้อยมากที่จะเกิดตู้ได้ พวกกระจกเนี่ยเห็นไหมครับ เมื่อคือไม่มีจุดเขียวเลย มีตะไคร่นิดหน่อย อันนี้ตะไคร่ไม่ใช่มาจากตู้นะครับ อันนี้ผมยกมาจากตู้อื่น มันติดตะไคร่มาหน่อย ก็เลยมาใส่ตู้นี้ หินแบบหินเซลลูแบบเนี้ย ก็จะมีเขียวอ่อนๆนะครับ แต่เขียวเข้มๆนี่คือหายหมดเลย โดนซักเกอร์ L144 กวาดเรียบกับเจ้าเพื่อนๆมัน นี่คือข้อดีของซักเกอร์นะครับ แล้วก็เขาก็จะไม่กินกุ้งแคะนะครับ แล้วก็พวกจุดเขียวบนใบไม้ พวกตะไคร่ จุดเขียวบนกระจก ตะไคร่อ่อนๆ เขาสามารถดูดกินได้เลยนะครับ แต่พวกตะไคร่เมื่อเขียว หรือว่าตะไคร่ที่ค่อนข้างเหนียว ตะไคร่สองหน้าอะไรเงี้ย ไม่ค่อยได้นะครับผม แต่ถ้าเรามีปลาซักเกอร์ หรือปลาดูดเนี่ย มาดูดกระจกแล้วปุ๊บ ตะไคร่พวกตะไคร่ทั้งหลายเนี่ย มันก็แบบเหมือนว่ามันกำลังจะแข็งแรงอะ แต่เราก็ใช้ปลาไปกินมันก่อนตอนที่มันอ่อนแอประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นการป้องกันตะไคร่ได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ช่วยในการทำให้พวกของเสียพื้นตู้ก็หายไปด้วยนะ เพราะว่าพวกซักเกอร์เนี่ยเขาก็กินพวกอาหารตกพื้นด้วยนะครับ อาหารจมอะไรเงี้ย พอเป็นอาหารจมลงไปปุ๊บปลากินไม่ทันเงี้ย ปลาบนตู้กับปลากลางตู้กินไม่ทันเงี้ย เขาก็จะไปกินข้างล่างให้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมมาอัปเดตเจ้าตัวจิ๋วในครั้งหน้าแล้วกัน เดี๋ยวครั้งหน้าผมอาจจะมาอธิบายเจ้าเมดูซ่าหรือว่าเจ้าพานาเมนต์ประมาณนี้ครับ นี่พานาเมนต์ก็มีหลายคนที่เลี้ยงไม่รอดนะ <laughs> ผมเลยว่าเป็นปลาที่ค่อนข้างเลี้ยงยากนะ เหมือนจะเลี้ยงง่ายนะครับผม มาเกริ่นๆไว้ก่อน อันนี้ผมเลี้ยงมา 2-3 ตัวนะ คือไม่รอดสักตัวเลย แต่ตัวนี้อยู่ผมมานานมาก อยู่กับผมมา 3 4 5 เกือบปีแล้วมั้งตัวเนี้ย ไม่ถึงปีครับ แต่เกือบปีละ แต่นานมากอะ มันเกือบตายทีนึงละ แต่ก็ยังไม่ตาย โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมมาอธิบายเกี่ยวกับปลาอื่นๆในตู้นี้ให้ฟังนะครับผม ใน EP หน้าผมอาจจะอธิบายเจ้าเมดูซ่ากับพานาเมนรวมกันนะครับ เพราะว่ารายละเอียดเขาค่อนข้างไม่ค่อยเยอะนะเมดูซ่า เพราะผมหาแล้วมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่เมทาพานาเมนนี่ก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ถ้าใครชอบปลาเหมือนกันก็ยินดีที่เราได้เจอกันนะครับ โอเคครับ งั้นก็ บ๊ายบายนะครับ มาคอมเมนต์แนะนำว่าอยากรู้จักปลาตัวอะไรได้นะครับผม หรือว่าแนะนำการเลี้ยงให้ผมหน่อยก็ได้นะ เพราะผมก็ไม่ใช่เซียนอะไร โอเคครับ งั้นก็จากไปประมาณเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย